โอ้ โอ้ลงมาก่อนลงมาก่อน โอ้หวงแรงครับผม กอดกอดน้องก่อนเร็วโอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
Okay.
ครับหลังจากที่คุณพ่อนะครับกลับผม หวงกันหน้าดู เออ แพนด้าก็อยากมากับเขา เสาร์อาทิตย์ก็พี่ฟิล์มก็ต้องมาครับผม เพื่อที่เพื่อที่จะมาหาน้องนะครับผม ไหนพรรษาหวงพี่ฟิล์มเหรอลูกหึ โอ้หนูก็คิดถึงเขาแรงเนาะเดินลัดหน้าลัดหลังเลย ช้างหวงคนเป็นอย่างไรครับเอาไหนลองวิ่งดูสิครับ หวงกันแรงขนาดไหน ไปแล้ว พี่ฟิล์มรอด้วยพี่ฟิล์ม ดูวิ่งตามเขาก้นจำเบ้าเลยครับผม ติดแรงครับผมทุกวันนี้ ติดกันแรงนะครับ <laughs> เลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวา เออเลี้ยวขวา ไหนวิ่งวิ่งขึ้นเกยสิละ วิ่งขึ้นเกยสิน้องเป็น มานี่วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ครับโอ้เหลือเชื่อมากเลยครับผม น่าทึ่งมากเลย
ไหน
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ นั่ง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 เล่นก่อนครับ นั่งเล่นตรงตรงนี้เนี่ยตรงหญ้านี่ อ่านั่งเล่นก่อน
มานี่มา ตาแล้ว
โอ้โหหวงแรงครับหวงแรงมากเลย ถึงขั้น โวยวายเลยครับอยากให้ พี่ลงมาครับผม โอ้เหลือเชื่อมากครับผม หวงสุดๆนะครับ อ่า เออนั่นโอ้โอ้โอ้ ดูหวงครับไม่ออกเลยครับไม่ออกจากเลยครับผม โอ้โห เหลือเชื่อพ่อเหลือเชื่อครับผม โอ้โห แพนด้าอย่าไป รักพี่ฟิล์มกับเขานะ โอ้หวงครับหวง โอ้หวงก็น่าดูเลยครับผม โอ้ยหวงอะไรขนาดนี้นี่ดูสิครับ อ้อนใหญ่เลยครับ supansa นี่ รักกันเหมือน <laughs> ออกจากกันไม่ได้เลยครับผมติดกันแรงนะครับผม ดูครับโอ้ เหลือเชื่อมากเลยครับโอ้ดูดูหวงขนาดไหนครับผม โอ้ ใครมา ทำร้ายพี่ฟิล์มไม่ได้นะครับเนี่ยดูครับดูจากลักษณะแล้วโอ้โหหวงมากเลยครับ ถึงขั้นโอ้ย เขาจะไปโรงเรียนนะเนี่ยโอ้หวงแรง เขาไม่ไปไหนหรอกลูก supansa เอ้ย เขาก็เล่นกับหนูนี่แหละ โอ้สงสารน้องนะครับถ้า วันธรรมดานี่คิดถึงแรงน่าดูเลยครับผมอ่าพี่ฟิล์มยืนยืนยืน <laughs> ยืนขึ้นก่อนเออ โอ้ รักกันแรงครับผม สังเกตได้เลยนะครับดูปฏิกิริยาเมื่อกี้นะครับผม โอ้ โห โอ้โหหวงแรง โอ้โห หวงหวงหวงพอแล้วลูกพอแล้วอย่าแกล้งน้องมากเออสงสารน้อง
ตา มานี่เร็ว
หวงแรงหวงแรง
มานี่มานี่มานี่
โอ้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 หวงหวงหวง จุบน้องเออ โอ้ โอ้ถ้าโตกว่านี้ครับตัวใหญ่ด้วย พี่ฟิล์ม <laughs> สงสัยจะให้จับพี่ฟิล์ม สงสัยจะกอดพี่ฟิล์มขึ้นคอขึ้นขี่คอเลยนะครับผมเพราะว่าหวงแรงครับ <laughs> คุณพ่อก็ดีใจนะครับที่ช้างเขามีปฏิกิริยาที่รักพี่นะครับรักน้องนะครับผม โอ้ดูดูดูให้พี่ฟิล์มขึ้นด้วยเอ้านอนลงให้พี่ฟิล์มขึ้นสิ พี่ฟิล์มลองสั่งให้นอนลงสิ เราลองตบตบหลังนอนลงสินอนลงให้พี่ฟิล์มขึ้นเร็ว นอนลงก่อนเร็ว นอนลง นอนลงเออนอนลงนอนลงเออพี่ฟิล์มขึ้นหลังเออเออรู้ครับนอนลงครับดูดูครับ ดูครับน่ารักครับผมเอาพี่ฟิล์มขึ้นหลังเออ ฟิล์ม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
<laughs> แกล้งพี่ฟิล์มเอาเอา เอาสไลด์ลงมาก่อน <laughs> เดี๋ยวตกเอาเอาลงมาสไลด์ลงมาเอาเอาเอา <laughs> พี่ฟิล์มกลัวเลย
โอ้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้ รักรักรักครับผม รักมากหวงมากครับผม ถึงขั้นโอ้โห เหลือเชื่อมากครับโอ้โหช้างหวงคนครับ โอ้หวงหวงหวง นี่นางเขาหวงแรงเนี่ยนาง ทำยังไงจะออกจากกันได้นี่ โอ้หวงหวงหวง ไหนไหนลอง ลองขึ้นบนบ้านนี่สิ เอา อ่าพี่ฟิล์มไปแล้วนั่น เอ้าอ่าพี่ฟิล์มไปแล้ว อ้าวเออ โอ้
พังบ้านพัง
นั่นพี่ฟิล์มอยู่ข้างบนนั่นไม่ต้องขึ้นไปหนูขึ้นไม่ได้ลูก อ่า
บันไดยิ่งไม่ดีอยู่
เอาพี่ฟิล์มลงมาแล้วโอ้
ตา
พี่ฟิล์มเขาลงมาแล้วลูก <laughs> ลงมาแล้ว
เออดึงขา
<laughs> อะไร เอาหวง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  เออเฮ้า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  เอออ่ะเดินกลับบ้านครับเดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วมาสามากลับบ้านแล้ว
อ่าเดินกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
โอ้ หวงแรงครับผม อ่ารอด้วยรอด้วย หวงแรงมากเลยครับโอ้ แพนด้าก็มาด้วยอ่ารอพ่อด้วยครับ หวงแรงจังเลยครับโอ้โหช้างหวงคน เหลือเชื่อมากเลยครับ โอ้ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ ไปโรงเรียนไม่ใช่จะร้องตามเหรอลูก ขนาดสั่งให้นั่งยังนั่งเลยครับผมนั่งให้พี่ฟิล์มขึ้นนะครับ อ้าวฟิล์มเดินไปข้างหน้ามาบอกท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ชมกันเพียงแค่นี้ครับ อ่าอยู่ตรงนี้แหละเฮ้า สาเอ้ย หนูนี่ก็เนาะอ่ะ
มาสามามานี่เร็ว
มามา ไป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 
มานี่มาลูกมา สาเอ้ย
เอา
ไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับไปบ้านเลยครับผม
สา
ไปกินขนมกระโพดเด้อ เออไป ไปแล้วครับผม โอ้เดี๋ยวไปแล้วครับเพนด้ามาเด้อเพนด้า เพนด้ามา อ่านะครับเพนด้ามานี่เพนด้า ครับผม ไงก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว Family SRITHAPTHAI ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจุงกะ